โอ้ยข้างปาน
นานๆทีจะเห็น
อืมก็เดี๋ยวข้างปานทะเลนี่กับบ้านเราไม่เหมือนกันนะ เกล็ดเขาหนาเกล็ดมันหนากว่า อุ้ยอ่อนแรงอยู่ อืมอยู่ โอ้ย มีเถียง โอ้ยกดด้วย กดกดกดโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยวิ่ง อุ้ยฟ้าตัวใหญ่อุ้ย โอ้ยปลดล็อกไปแล้วหนึ่งตัว สวยงาม โอเค